อธิบดีกรมการปกครอง และก็อธิบดีกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นครับ ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีครับมีมติเห็นชอบตามที่กระทรวงมหาดไทยเสนอแต่งตั้งยกย้ายข้าราชการตำแหน่งบริหารระดับสูงให้ครม.พิจารณาเห็นชอบรวมสี่ตำแหน่ง โดยให้นายชัยวัฒน์จุนธีรพงศ์ครับอธิบดีกรมการปกครองเป็นผู้ตรวจราชการ นายณฤชาโคสาศิวิไลครับอธิบดีกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นเป็นผู้ตรวจราชการและนี่ครับแต่งตั้งนายนิรัตน์พงศ์สิทธิถาวรผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่เป็นอธิบดีกรมการปกครอง ร้อยตำรวจโทภพชนกชลานุเคราะห์ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรีครับเป็นอธิบดีกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น
ค่ะ ก็เป็นที่น่าตั้งข้อสังเกตมากๆจริงๆ
ก็ ใช่ครับ ใช่ครับก็ถือเป็นที่น่าสังเกตว่ามีหลายฝ่ายเขาจับจ้องว่าการแต่งตั้งยกย้ายครั้งเนี้ยมันไปเกี่ยวข้องกับอดีตรัฐมนตรีท่านเก่าหรือไม่
ค่ะเพิ่งเปลี่ยนตัวรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยมาเป็นรองนายกรัฐมนตรีภูมิธรรมเวชยชัยนั่งควบมหาดไทยด้วยแล้วท่านก็มอบนโยบายไว้ตั้งแต่แรกแล้วว่ามหาดไทยไม่มีสิงแดงไม่มีสิงดำมีแต่สิงมหาดไทยเท่านั้นไม่มีสิงน้ำเงินด้วยท่านย้ำแบบนี้แล้ววันนี้ก็มีการแต่งตั้งโยกย้ายออกมาก็น่าตั้งข้อสังเกตนะคะอย่างท่านที่ถูกย้ายไปเป็นผู้ตรวจราชการทั้งคุณชัยวัฒน์คุณนฤชาเนี่ยก็มีเส้นทางประวัติรับราชการที่เคยเป็นผู้ว่าบุรีรัมย์คุณชัยวัฒน์เป็นผู้ว่าบุรีรัมย์ตอนปีหกห้า
ครับ อืม ครับ ครับ ครับ
ส่วนคุณนฤชาเนี่ยนะคะก็เป็นผู้ว่าบุรีรัมย์ตอนปีหกเจ็ดและทั้งสองท่านในยุคของท่านรัฐมนตรีอนุทินที่นั่งมหาดไทย
อันทึน ครับ
ก็ได้ย้ายเข้ามาเป็นอธิบดีกรมที่เรียกได้ว่าเป็นเกรด เอ ของกระทรวงมหาดไทยทั้งสองท่านเลย
ใช่ครับ